ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่รอคอยรับชมรับฟังครับก็นำแนวทางมาเป็น วิเคราะห์กันใน หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับก็ มาวิเคราะห์กันก่อนวันหวยออกนะครับหวยมีเข้ามีหลุดเรื่องธรรมดานะครับ ช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลมาเสนอนะครับนำแนวทาง มาฝากกันนะครับสำหรับ งวดนี้นะครับเลขเด็ดของ แอดระเด่นนะครับสถิติที่ผ่านมาเข้าสองงวดแล้วนะครับสูตรนี้เลขบน เลขล่างนะครับอาจจะเข้าบนเข้าล่าง นะครับแต่ เลขที่ ให้มาค่อนข้างจะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุดนะครับ ก็ สถิติก็เดินดีนะครับสำหรับแอดระเด่นนะครับชุดสูตรนี้นะครับ ก็มี สี่เจ็ด สี่ศูนย์นะครับ สี่สองนะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ก็ เจ็ดสองอีกนะครับก็เป็นแนวทางนะครับมาดู รัฐบาล ไทยนะครับ เลขล่างนะครับก็งวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าห้าสี่สี่ห้านะครับ สำหรับงวดนี้ให้ฟันธงที่แปดสี่นะครับ เลขล่างนะครับ ตัวกันก็ มีนะครับ สี่เจ็ดสี่แปดนะครับ เน้นหนักก็คือแปดสี่นะครับ สามหก สามแปด ห้าแปด สองห้านะครับ สุดเลขล่างนะครับสำหรับอาจารย์นี้นะครับ ข้อมูลที่แล้วมีนะครับ นะครับมาดูเหมียวเหมียวเหมียวนะครับก็งวดที่แล้วก็เข้านะครับเจ็ดสอง สองเจ็ดนะครับ งวดนี้ให้มาสี่ชุดนะครับเหมียวเหมียวเหมียวนะครับ ให้มาหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้านะครับก็หนึ่ง หนึ่งนะครับเหมียวเหมียวเหมียว นะครับให้มาน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ เหมียวเหมียวเหมียวรัฐบาลไทยหรือหวยไทยนะครับของอาจารย์เหมียวเหมียวเหมียวนะครับ ก็ ลองไปพิจารณานะครับสำหรับคนที่ตามนะครับก็นำแนวทางมาฝากกันนะครับ เรามาดูแนวทางหวยวันพุธนะครับ ชื่ออ่านอ่านไม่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 รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเป็นลายเซ็นนะครับ สูตรนี้เข้าตลอดนะครับเลขล่างนะครับ ไม่ต้องกลับไม่ต้องตัดเลยนะครับเข้าเลยนะครับชุดนี้ ตัวตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับ งวดที่แล้วก็เข้างวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับสูตรนี้แอดตามอยู่นะครับ ก็ลองลองพิจารณานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบไหมนะครับเหมือนแอดไหม นะครับ ก็ ขอให้เลือกถูกอาจารย์เลือกถูกสำนักนะครับที่นำเสนอนะครับ เราถ้าดูหลายช่องดูหลายช่องทางหรือดูหลายอาจารย์เราก็ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เอาที่เราชอบเอาที่อาจารย์เราน่าเชื่อถือน่าติดตามมีผลงานให้ดูนะครับ ขอให้เลือกถูกนะครับ ก็มาดูแนวทางของ อาจารย์ท่านนี้นะครับ เข้ามาสองงวดติดเลยนะครับ นะครับ เข้าตรงนะครับ แอดก็มีข้อมูลเหมือนกันนะครับลงให้ด้วยนะครับสำหรับงวดที่แล้ว บางคนอาจจะถูกนะครับ บางคนอาจจะไม่ถูกนะครับเพราะไม่ได้ซื้อ ก็งวดนี้นะครับมีแปด หนึ่งเด่นแปดนะครับ แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม แปดนะครับแถวบนนะครับแถวล่างก็เด่นสองนะครับสอง สี่ สอง เก้า หก สอง เจ็ด สองนะครับ เรามาดู หวยสูตรโบราณนะครับ หวยสูตรโบราณนี้ค่อนข้างจะแม่นอยู่นะครับ เพิ่งดังมาไม่กี่งวดนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ห้าสี่สี่ห้านะครับ เขาเขียนให้เป็นชุดรวมนะครับบน ล่างนะครับ ถ้า เอฟ ซี ถูกไปหรือ อ ถูกพอได้เงินมีทองให้แบ่งปันข้อมูลก็ น้ำใจก็มีหมายเลขบัญชีเขาตามนี้นะครับ สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับหมายเลขบัญชีที่ น้ำใจสำหรับ สูตรหวยโบราณของอาจารย์ท่านนี้นะครับ ก็นำแนวทางมาฝากกันนะครับ เป็นหวยสูตรเขียนมือนะครับค่อนข้างแม่นอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับว่างวดนี้จะเข้าไหม นะครับถ้าเข้าอย่างต่อเนื่องสามงวดก็แสดงว่า พอจะมีค่าน้ำใจค่าน้ำชาแบ่งครับ สองงวดประมาณนี้หรืออาจจะถูกเยอะกว่านั้นนะครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์ ภูมินนะครับสำหรับงวดที่แล้วเข้านะครับ ให้บนออกล่างนะครับสี่ห้านะครับ สำหรับอาจารย์ภูมินงวดนี้ให้มามีห้า สอง หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ สามนะครับ งวดที่แล้วให้สี่ สามนะครับอาจารย์ให้สี่ สามแต่ไปออกสี่ ห้านะครับ มันเป็นเลขดังนะครับงวดที่แล้ว ก็ยังตามมาให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับ เรามาดูของแนวทางของแอดมุกนะครับที่เป็นเลขเม่นนะครับเลขล่างนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็เข้านะครับ จับคู่กับ เลข แม่นล่างนี่นะครับเป็นเลขพวงนะครับ ก็ให้มามีสองสี่นะครับเจ็ดสี่ เก้าสี่นะครับมีแค่นี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเด่นสุดก็น่าจะเป็นสองสี่นะครับ มาดู เลขเด่นล่าง มั่นใจนะครับก็เลขเด่นล่างมั่นใจชนกับ หวยชุดนางกวักนะครับชุดภาพนางกวักนะครับ ก็งวดที่แล้วเข้านะครับ งวดนี้ก็มีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับสามสาม สามห้า สามเจ็ด สี่สามนะครับสี่ห้า สี่เจ็ด หกสาม หกห้า หกเจ็ดนะครับเลขหกเจ็ดไม่รู้จะหาซื้อได้หรือเปล่านะครับ ก็ชนกันกับ ชุดของแอดมุกนะครับสี่สามงวด นะครับ ก็มาดูแนวทางของ ไทย สิบหกนะครับหวยไทยงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ ชุดสามตัวสองตัวนะครับชุดนี้ก็เข้านะครับงวดที่แล้ว สองตัวคง อ่านไม่หมดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับขออนุญาตอ่านสามตัวนะครับ แปดเจ็ดหกนะครับ สามเจ็ดแปดนะครับเก้า ห้าแปดนะครับเก้า สี่แปด เก้า แปดนะครับแปดห้าสามนะครับสองสามแปด แปดแปดห้านะครับ ก็สองตัวก็ไปตัดเล่นนะครับถ้าเป็นตัวเน้นนะครับก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดห้านะครับประมาณนั้นนะครับ ทิ้งท้ายกันด้วยเดี๋ยวมีชุดสรุปให้ทุกท่านได้ดูกัน ก็มาดูเลขดับสายแข็งนะครับ บางคนอาจจะถามหาหรือ เอฟ ซี ถามหาเลขดับสายแข็งนะครับให้ดูเลยนะครับ เลขดับสายแข็งงวดที่แล้วดับหนึ่งนะครับ เลขออกสี่ห้าไม่มีหนึ่งนะครับ วันนี้ดับสายแข็งให้ ห้านะครับ เลขดับห้านะครับสายแข็งจะเอาอยู่ไหมนะครับงวดที่แล้วอยู่นะครับ นะครับ ก็ให้ดูทั้ง สรุปหาเลขเด่นเลขดับไปเลยนะครับ ในคลิปเดียวไปเลย ก็ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้คอบยหรือการแยกแยะ นะครับ ครับก็ นำเป็นเพียง แนวทางมาฝากทุกท่านนะครับได้ไปพิจารณานะครับอันนี้เป็นเลขดับสายแข็งนะครับ มาดูเลขดับของแอดละเด่นนะครับ แอดละเด่นงวดที่แล้วให้ดับสองกับหกนะครับไม่มา สิบหกพฤษภาก็ให้ดับ ห้ากับศูนย์นะครับไม่มา งวดนี้นะครับให้ดับเจ็ดกับสองนะครับ สลับแอดละเด่นนะครับ เจ็ดกับสองนะครับ ลองพิจารณานะครับเลขดับของแอดระเด่นค่อนข้างแม่นอยู่นะครับ แล้วมาดูเลขรวมทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอไปหรือ ไม่ได้ลงไปผมรวมยอดมาให้ทีเดียวเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นแถวบนนะครับอย่างแนวทางของพระโต้งอะไรประมาณนั้นนะครับ มาตามสัญญาอะไรประมาณนี้ก็มีห้าแปด ห้าแปด ห้าแปด แปดห้า เจ็ดห้า ห้าเจ็ดนะครับ ชุดกลางลงมาก็จะเป็น ชุดชนกันนะครับก็เป็นเลขชนกันที่น่าลงทุนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีเงินใช้กันถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ คลิปนี้ต้องลาแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ
To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie.